อุ้ยอุ้ยอุ้ยสวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับผม S Kamddee อีกแล้ว วันนี้อยู่กับรายการจัดคอมโบ beyblade ตามแฟนคลับนะครับผม คอมโบที่ผมเลือกมาในวันนี้ก็เป็นคอมโบของน้องเวอร์ดิตนะครับผมอ่านถูกหรือเปล่าขออภัยนะฮะ โอเค มาดูคอมโบกันเลย ซึ่งคอมโบของเขาก็จะประกอบด้วย 1. ชิปอะคิลิสนะครับผมเป็นสาย balance 2. เวทแมสสูตนะครับผมจะเป็นเหล็กที่เป็น 2 แฉกแบบนี้นะผมเอาไว้ใช้สำหรับสายโจมตีโดยเฉพาะเลย 3. Power Link ของอะคิลิสนะครับผมเอาไว้เสริมการโจมตีให้กับอะคิลิสนะครับผมทำให้อะคิลิสเนี่ยตีหนักขึ้นนั่นเองนะครับผมลิงนี้ใช้ได้เฉพาะกับตัวอะคิลิสเท่านั้นนะครับผม 4. Union Base Base Union ก็จะมีจุดโจมตีทั้งหมด 2 จุดนะครับผมแล้วก็มีจุดป้องกันด้วยเนาะซึ่งจุดโจมตีหลักๆของเขาเนี่ยก็จะมีตรงดาบนะครับผมตรงดาบนี้นะผมแล้วก็จะเป็นจุดป้องกันด้วยนั่นเองนะผมเพราะว่าเป็นสาย balance เนาะ 5. Disallow Disallow เป็นดิที่สมดุลมาก เพราะว่ามันกลมมากๆนะผม ตรงนี้ก็จะมีเป็นเหมือนลูกเหล็กเอาไว้หมุนได้ด้วยนะผมปะ 6. Destroy Driver Driver Destroy เป็น Driver ที่มีจานตรงนี้เอาไว้ช่วยกันตายได้นิดนึงนะครับผม ซึ่งอันที่ผมเอามาเนี่ยเป็น Dash ด้วยนะครับผม เพราะว่ามันจะแข็งนั่นเองนะครับผม โอเค เรามาประกอบตัวนี้กันเลย อย่างแรกเลยใส่ลิงเข้ากับเบสของยูเนียนนะครับผมทำให้การโจมตีของเบสยูเนียนเนี่ยตีแรงขึ้นนั่นเองนะครับผม แล้วก็ใส่แมสสูตรลงไปนะครับผม จะเห็นได้ว่าแมสสูตรเนี่ยจะเพิ่มน้ำหนักให้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับผมทำให้การโจมตีเนี่ยเหวี่ยงแรงขึ้นนั่นเองนะครับผม ใส่ชิปอาคิลิสเลยนะครับผมนี่เลยเท่มาก ต่อไปใส่ Disallow นะครับผม นี่ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับผม ต่อไปใส่ Devil Destroy นะครับผม นี่ใส่เรียบร้อยแล้วก็ได้เป็น Union Achilles ที่เป็นคอมโบของน้อง Verdict นั่นเองนะครับผม ซึ่งผมว่าน่าจะเป็นคอมโบที่ตีแรงแล้วก็น่าจะอยู่นานด้วยนะครับผม เพราะว่ามี Driver Destroy กับ Disallow เนี่ยทำให้ช่วยพยุงตัวได้ดีขึ้น หรือว่าการหมุนเนี่ยสมดุลนั่นเองนะครับผม แล้วก็ layer ที่เป็นทรงแบบนี้ แล้วก็มีเวทแม็กสูตเนี่ยน่าจะทำให้การเหวี่ยงเนี่ยแรงขึ้นนั่นเองนะครับผม เป็นยังไงไปเจอที่สนามกันเลยโอเค มาถึงสนามกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ผมก็จะเอาตัวนี้เนี่ยตีกับ S Dragon ไกด์และนั่นล็อก หมุนซ้ายก็จะเอาเป็นวิสาดฟาฟเนียนะครับผม โอเค ไปเริ่มกันเลย จะสู้ตาละ 3 รอบนะครับผม ตาแรก Union Achilles สู้กับ S Dragon นะครับผม โอเค ไปดูกันเลย ตอนนี้ก็วิ่งไปแล้วนะผมดราก้อนนี่ก็เป็นมากแล้ว Achilles ก็กำลังตั้งรับอยู่นะผม โอเค รู้สึกว่า stamina ของตัวอาคิลิสเนี่ยจะน้อยไปหน่อยนะครับผม ตานี้มาลองชุดดราก้อนก่อนบ้างนะ ตีไปแรงเลย ฟาดแรงเลยทีเดียวนะครับผม ผมรู้สึกว่า stamina ของตัวอะคิลิสเนี่ยจะน้อยไปหน่อยนะครับผม เพราะว่าเหล็กเขาเบานั่นเองแล้วก็ชนะอีกแล้ว ต่อไปอะคิลิส versus นาล็อกนะครับผม ไปดูกันเลย อาคิลิสวิ่งไปแล้วนะครับผมกล้องนี่เบลอร์กระจายเลยนะ ตีเข้าไหมตีเข้าไหมตีเข้าไหมจะ burn ไหมจะ burn ไหมไม่ burn นะครับผม โอเค ตีแล้วล็อกออกสนามไปเลยนะครับผม ตีแรงมากแต่ stamina น้อยไปนิดนึง โอเค วิ่งวนไปแล้วนะครับผม กลับเข้าไปตีหน้าล็อกแล้วนะครับผม เป็น combo ที่แปลกดีแล้วก็ใช้ได้อยู่ระดับหนึ่งเลยนะ ต่อไปอาคิลิส versus วิสาฟัฟเนี่ยนะครับผม ไปดูกันเลย นะ หมุดสายนิโก โอเคดูซิว่าวิสาจะโอ๊ตอุ้ยอุ้ยอุ้ย วิสาดิฟนะครับผม ยูเนียนก็กำลังเข้าไปตีนะ แต่รู้สึกว่ายูเนียนจะตีไม่เข้าเพราะว่าโดนวิสาดูดแรงรัวๆเลยนะครับผม ดูซิว่าฝ่ายไหนจะ stamina ดีกว่านะครับผม เสมอนะครับผมโอ้โหมันมากเลยนะฮะ นึกว่าเป็นกรรมการปะโถ ตีไปตีแล้วตีไม่โดนเข้าไปตีแล้วโอ้โหเนี่ยอยู่เนี่ยนี่แบบตีรัวๆเลยนะครับผม ตีเอาตีเอานะฮะยูเนียนฮะ ฟาร์มเนี่ยชนะนะครับผมโอเครอบสุดท้ายแล้วนะครับผม วิสาดออกสนามไปเลยนะฮะตีแรงพอสมควรเลยโอเคครับ combo นี้ก็เป็น combo ที่ดีระดับหนึ่งเลยนะถึงจะไม่ดีมากแต่ก็ดีอยู่พอสมควรเลยเพราะว่าเป็น combo ที่ตีแรงโคตรๆเลยนะผมว่าตีนาล็อกกับวิสาเนี่ยออกสนามเลยนะครับผมแต่ combo นี้เนี่ยผมว่าต้องใช้เทคนิคการเล่นนิดนึงครับผมเพราะว่าถ้าเล่น combo นี้เป็นก็เก่งนะก็เก่งเลยแต่ผมเล่นไม่เป็นมั้งเลยไม่เก่งแต่ข้อเสียของ combo นี้ก็คือ stamina น้อยไปนิดนึงนะผมเพราะว่า weight ของเขาเนี่ยซึ่งมีน้ำหนักเบามากเพราะว่า weight ของเขาเนี่ยดันไปถ่วงที่น้ำหนักสองข้างนี้ซะส่วนใหญ่ทำให้แรงเหวี่ยงเนี่ยตรงนี้จะมีน้ำหนักมากกว่าและตรงอื่นจะเบากว่าทำให้สมดุลน้อยนะผมแต่ มี Disallow ช่วยในการสมดุลก็ดีขึ้น แล้วก็มี Driver Destroy ช่วยก็ดีขึ้นนะครับผมก็ดีขึ้นแต่ stamina ก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับผมใช่อะไรประมาณนั้นนะครับผมก็ถือว่าเป็นคอมโบที่ตีแรงแล้วก็เหวี่ยงแรงมากๆเลยนะครับผมแต่ stamina น้อยไปนิดนึงนะครับผมแต่ถ้าใครอยากเอาไปลองเล่นเนี่ยก็เอาไปลองเล่นได้นะผมเพราะว่าเป็นคอมโบที่ดีระดับปานกลางเลยไม่ถือว่าดีมากแต่ดีระดับปานกลางแล้วครับผมเพราะว่าคอมโบนี้เนี่ยมันคอมโบนี้มันแปลกดีไงผมก็เลยแบบเอามาใช้นะผมก็เลยใช้ได้นะใช้ได้ใช้ได้แต่ stamina น้อยไปนิดนึงนะผมก็แต่ก็ตีแรงโคตรๆนะครับผมตีแรงโคตรๆแต่คอมโบนี้ต้องเล่นเป็นระดับหนึ่งเลยนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับผมถ้าใครอยากให้ทำคอมโบแบบไหนเนี่ยคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม